นะคะค่ะอยากให้เล่าที่มาที่ไปของการจัดคอนเสิร์ตเอ่อการกลับมาของวงพอในครั้งนี้หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะเห็นว่ากว่าที่จะมาจัดเป็นคอนเสิร์ตได้นี่ก็คือผ่านอุปสรรคขวากหนามเหลือเกิน
ใช่ใช่จริงๆค่ะใช่จริงๆกว่าจริงๆแล้วต้องที่มาก่อนเนาะต้องบอกว่าพี่น้องเปลี่ยนธุรกิจไปแล้วล่ะจริงๆแล้วไปทำเรื่องของ e-sport ละคือจริงๆอยู่ธุรกิจดนตรีกับดนตรีกับ media มาประมาณสามสิบกว่าปี แล้วยุคยุคพอสจริงๆแล้วก็เปลี่ยนธุรกิจแล้วก็มี partner ใหม่เป็นเจมส์นะคะแต่ว่าต้องบอกว่าที่มาที่มาเรามองว่าในธุรกิจของคนรุ่นใหม่จริงๆเราไปทำธุรกิจคนรุ่นใหม่ ก็ไม่ใช่มีการแต่เล่นเกมคือชีวิตเขาต้องฟังเพลงก็อาจจะต้องกินข้าวทานข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะทำหลายๆอย่างที่ต้องทำเราก็เลยมองว่าเอ๊ะดนตรียังอยู่ในในยุคสมัยของคนทุกยุคแหละน้องเจมส์เขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยศิลปินที่เราอยากจัดนะเราอยากจะจัดเอ่อไม่ว่าจะยูทูบเบอร์ VTuber ก็แล้วแต่แต่ศิลปินไทยอะเรายังไงเราก็ต้องจัดเพราะเราเป็นคนไทยอยู่เมืองไทยก็พูดถึงเรื่องของวงพอสขึ้นมาคุณโจ้วงพอสจริงๆแล้วทางทางคุณน้องก็ค่อนข้างจะได้ร่วมงานหลายๆงานหลายๆครั้งกับทางวงพอสและทางคุณโจ้เองพอเขาพูดขึ้นมาก็ไม่มีประเด็นเลยรู้สึกว่ามันเหมาะสม ทุกอย่างเลย communication ไม่ว่าตัววงที่เขายังคงดำเนินการดำเนินอยู่นะคะมีมีน้องเฟ้นที่เป็นสมาชิกใหม่ อยู่นะคะแล้วก็ตัวเทคโนโลยีนับยุคปัจจุบันนี้นับปีพศเนี่ยทำให้เราสามารถเอาคุณโจ้กับน้องเฟ้นกับวงพอสกลับมารวมกันได้แบบคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่มันเข้ากับยุคสมัยและเหมาะกับยุคสมัยที่สุดแล้วค่ะเลยเลยเลยไม่ไม่ไม่มีอะไรที่จะรู้สึกว่าไม่ควรจัดคอนเสิร์ตนี้เลยที่ต้องรีบจัดแต่ว่าระหว่างทางที่กว่าจะจัดได้เนี่ยเป็นการเขาเรียกว่าการจะดิวแต่ละด่านแต่ละด่านแต่ละด่านนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเรื่องลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์นะคะแล้วก็ตัวค่ายเพลงต่างๆนานาทั้งหมดทั้งปวงแล้วก็ตัว partner ล่ะแล้วถ้าจะจัดแล้วแล้วแล้วทำยังไงถึงจะสำเร็จนั่นคือนั่นคือสิ่งที่ยากนะคะแล้วใช้เวลานานต้องบอกว่าจริงๆน้องเจมส์เขามองไว้ตั้งแต่สองปีแต่พอเริ่มลุยกันจริงๆเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่รู้สึกว่าไม่ได้ง่ายแบบคิดอย่างน้อยมีหนึ่งปีแน่ๆที่ยากลำบากจริงๆแต่คนที่คนแรกที่ต้องคิดว่าจะต้องถ้าทำเพลงไทยในยุคนี้เนาะคนแรกที่ต้องคิดถึงเลยคิดถึงขึ้นมาเลยหัวสมองขึ้นมาเลยคือคนนี้เลย ถ้าไม่มีคนนี้นี่คิดว่าจัดไม่ได้จริงๆนะคะพี่น้องก็คงไม่สามารถจัดได้จริงๆก็เลยจูงน้องเจมบอกว่าถ้าอยากจัดเราอยากจัดเราตัดสินใจแล้วเราตัดจัดแล้วเราไปหาคนนี้ก่อนคนแรกคือสารตั้งต้นของเรา
เกินไปเกิน ครับ
คุณเจมส์ค่ะ
พี่จ๋องพี่จ๋อง
เจมพูดหน่อยเอาเจมพูดก่อนพูดก่อน
ผมผมผมก่อน นะครับ ให้ผมพูดเรื่องอะไรครับ ก็
ยังไง
อ๋อโอเค ก็จริง ๆ คือความความยากของคอนเสิร์ตเนี่ยครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของ เอ ไอ อย่างเดียว แต่ว่ามันคือการรวบรวมเหมือนเขาเรียกว่าดราก้อนบอลนะฮะที่มันกระจัดกระจายไปแล้ว วงพอที่กระจัดกระจายเนี่ยให้มาอยู่ในที่เดียวกันนะครับ จนกระทั่งผ่านมาอยู่ที่บอกเนาะเกือบเกือบสองปี เราก็รังสรรค์คอนเสิร์ตตรงนี้มาได้ แล้วก็ได้ทีมที่มืออาชีพที่มีศักยภาพที่สุดมาร่วมในการจัดงานครั้งนี้ครับก็ก็ต้องขอขอบคุณทีม partner ทุกคนที่ที่ช่วยทำให้งานนี้เกิดด้วยครับ ครับ
จ๋อง
ที่สองได้เลย
พี่จ๋อง
เดี๋ยวตัดอย่างนี้เขาตัดเขาจะงงเหรอ
พี่จ๋อง ไม่บอก
เขาจะตัดได้ไหมเนี่ยโอเคโอเค ก็ เอ่อพอสเป็นวงที่ผมว่าชาวบ้านร้านตลาดชอบกันอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ฟองเบียร์เป็นแฟนคลับมาก่อนด้วยซ้ำเงี้ยคือ
ครับ
แต่ว่าความความ ความทำยากมีอยู่สองสามประเด็นประเด็นแรกคือแบบเรารู้การสูญเสียของโจ้ไปก็ เขาพูดตรงๆเฟ้นนั้นยอดเยี่ยมเนาะแต่ใครไปแทนที่โจ้ได้เพราะมัน มันไม่ใช่เรื่องแค่คุณภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องความจำความรู้สึกที่เรามีต่อเขาใช่ไหม นั่นนั่นนั่นอย่างหนึ่งแต่แบบเจมบอกว่าพี่เดี๋ยวเราสร้างขึ้นมาครับพี่ครับปัญญาประดิษฐ์ครับทำได้ เอาลองดูซึ่งตอนนี้กำลังแบบ render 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 แข่งกันอยู่กับเวลาซึ่งสุดท้ายคงออกมาอย่างยอดเยี่ยม สองคือ เพลงของพอสเนี่ยยุคแรกก็เป็นแบบร็อกจ๋าๆเลยนะแบบโคตรร็อกอ่ะชาวร็อกเลยอ่ะแล้วหลังจากนั้นมันคลี่คลายเป็นเพลงแบบฟังสบายในทุกวันซึ่งมันก็เลยแบบ มันมีส่วนผสมที่ผสมกันดื้อๆลำบากเหมือนกันนะมันต้องเกิดการที่มันทำให้มันกลมกลืนแล้วก็ งดงามเราเลยได้พี่เป้พี่ทูมาช่วยซึ่งก็น่าจะแบบทำให้คอนเสิร์ตนี้ดีงามตระการตาถูกใจประชาชน ชาวบ้านและตลาดทุกคนแน่ๆเนาะเออครับ
ใช่ ครับ
น้ำตาซึมไหมครับ
ไม่พอฮะผมว่า
ไม่พอ
พกเยอะๆเลยพกเยอะๆที่ช่วยพกเยอะๆเตือนไว้แต่ว่าสนุกสนานก่อนแล้วรู้ตัวอีกที <laughs> แบบนั้น
ก็ในในฐานะค่ายที่ทำงานกับวงพอสอยู่นะครับ ก็เหมือนวันที่ผมได้ร่วมงานกับพอสคือวันนั้นที่โจก็ไม่อยู่แล้ว ซึ่งหน้าที่ของผมคือผมต้องพาพอสเดินต่อไป ซึ่งก็มีน้องเฟ้น ซึ่งเราก็ทำงานกันมาหลายปีแล้วก็พาพอสเดินทางสุดกำลังเท่าที่เราจะทำได้ แต่วันนี้พอได้เจอพี่ๆผู้จัดทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่จ่องหรือคุณน้องหรือน้องเจมส์หรือแม้กระทั่งพี่ก็ตามแต่เนี่ย ทำให้พอสเนี่ยได้เดินทางอย่างครบองค์ประกอบคือครบทุกคน คือมันเป็นการเดินทางที่น่าจะสนุกกว่าเดิมที่ที่ผมเคยทำเพลงกับวงพอสเพราะเราได้พี่โจกลับมาด้วย ครับ
รู้ว่าจะมีคอนเสิร์ต
รู้สึกตอบตกลงทันทีนะรู้สึกดีใจมากๆครับเพราะว่าอย่างที่อย่างที่บนเวทีแถลงข่าวไปคือประโยคสุดท้ายที่ได้คุยกับพี่โจคือพี่โจบอกว่ามาดูพี่เล่นดนตรีอีกนะ คือพอมีคอนเสิร์ตนี้เนี่ยมันเหมือนสัญญากันตอนนู้นว่าเราจะมาดูเขาเล่นดนตรีมันมันกลับมาในวันนี้
เอ้ยไม่ใช่พี่ปา
อืม
ครับผม
ลงเลยอ่ะ ไปฟังเป็นไงบ้าง
ก็ ก็ก็เอ่อ คือคือทางผมนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติด้วยนะครับ ที่ได้ร่วมโปรเจกต์เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างพิเศษเนาะคือมันไม่ใช่เป็นคอนเสิร์ตทั่วไป แต่ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่เรา แบบรู้สึกว่ามันได้สัมผัสถึง หลาย ๆ อย่างครับ ทั้งแฟนเพลงรุ่นเก่าแฟนเพลงรุ่นใหม่ผมเองก็เป็นเอ่อแฟนแฟนแฟนคลับของของวงพอสนะครับ ก็จริงๆหลายเพลงไม่รู้จักพอมาคุยกับพี่น้องกับน้องเจมส์ปุ๊บเอ๊ะกลับไปดูหลายเพลงนี้เราร้องร้องเป็นอยู่แล้วนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้ครับ
อย่างกระแสตอบรับค่อนข้างดีใช่ไหมคะเพราะว่าเปิด Early Bird บัตรไปแล้วก็หมด ภายใน
ก็วันแรกก็หมดเลยครับ
เอออยากอยากให้พูด
ก็ครับก็ feedback ดีมากครับ เพราะว่า Early Bird เนี่ยหนึ่งพันใบเท่านั้นเองครับ ก็หมดตอบรับอย่างดีครับ ตอนนี้ก็ สามารถซื้อราคาปกติได้แล้วก็คิดว่าน่าจะหมดเร็วเหมือนกัน ครับก็ก็อยากเชิญชวนให้ให้ให้รีบกดบัตรกัน
ก็ยังไงก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนช่วยแจ้งข่าวเรื่องโซเอานะครับโซเอาเฉพาะ early นะฮะบัตรยังมีขายอยู่นะครับ เราถึงแถลงข่าวนะฮะ
ครับ
ครับ
จริงๆต้องเพิ่มเติมนะคะ จริงๆแล้วทีมเองเนี่ยเรา Early Bird ไปแค่ ห้าร้อย ที่นั่งเท่านั้น แต่ว่าใน ห้าร้อย ที่นั่งเนี่ยในช่วงวันแรกเนี่ยหมดแล้ว หมดแล้ว เลยตัดสินใจคุยกันว่าขยายเป็น หนึ่งพัน ที่นั่งค่ะ แล้วก็หมดในเวลาอันรวดเร็วจริงๆ ค่ะ ต้องฝากนะคะในส่วน ส่วนที่เหลือนะคะ สำหรับทุกคนที่เป็นแฟนเพลงรักรักวงพอสและคิดถึงคุณโจ้อัมรินทร์นะคะ มาร่วมกันร้องเพลง ของวงพอสและโจ้อัมรินทร์ร่วมกันนะคะ ในงานคอนเสิร์ตนี้ค่ะ
เอาวันที่เวลาที่จะจัดคอนเสิร์ตไหนคะ
วันที่ สิบสอง สิงหาค่ะ ประตูเปิด หกโมงเย็นนะคะ มาพบกันค่ะ
ก็วันแม่พอดีเนาะ
วันแม่ค่ะ ต้องมีมีนิดนึงนะ มีนิดนึง มีนิดนึงที่อยากจะจะ เป็นเป็นเป็นสายมูนะ เป็นดวงดาวมาเรียงกัน จริงๆดวงดาวเรียงกันจริงๆ ปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วต้องบอกว่าคอนเสิร์ตนี้มันอุปสรรคเยอะจริงๆ จริงๆเราไม่ได้คิดว่าเราจะมาลงจัดวันที่ สิบสอง สิงหาเนาะ มันเป็นวันก่อนเดือนประมาณกลางเดือนนี้ที่เราจะจัดคอนเสิร์ตนี้ ด้วยทุกอย่างแล้วความพร้อมไม่พร้อมความลงตัวทุกอย่างเลยเนี่ยทำให้เราต้องเลื่อนไปจัดวันที่ สิบสอง สิงหานะคะ ซึ่งถ้าไม่ได้จัดในวันที่ สิบสอง สิงหาแล้ว ปีนี้ก็จะไม่มีได้จัดแล้วนะคะ
ไม่ได้จัด
เราต้องจัด สิบสอง แต่เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาของปีที่แล้วคือ สองพัน สองสาม คุณเจมส์น้องเจมส์เรา partner พี่น้องเองได้โพสต์ นะคะโพสต์ภาพคุณโจ้ ในเพจโจ้พอสนะคะว่าถ้าคุณนี้กลับมาเนี่ยขอ ห้าพัน love เนี่ยคนนี้จะกลับมาในวันที่ สิบสอง สิงหาคมปีที่แล้ว แล้วกลับมาขนลุกจริงๆ แล้วกลับมาเจ้าตัวยังไม่รู้เลย พอจะทำโซเชียลแล้วเอามาให้พี่น้องดูพี่น้องเข้าไปดูอ้าว วันที่ สิบสอง สิงหาของปีนี้แล้ว สองพันยี่สิบสี่ หนึ่งปีเต็มวันเดียวกัน กลับมาพบทุกคนแน่นอนค่ะ
โอเคค่ะ นะคะ
ท้ายท้ายสุดแล้วท้ายสุดแล้วครับคือ
รักที่สุด
ลืมบอกไปว่าจริงๆคอนเสิร์ตเนี้ยครับเราอยากให้มันเป็นการกลับมาครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้าย
ก็จะเดี๋ยวบอกไม่อยากจะ
นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่รีบซื้อบัตรตอนนี้ก็อาจจะเสียใจได้ โอเคครับ
เรียบร้อย